ครับ Aun นวะโลหะมาแล้วครับ วันนี้ก็มาดูพัสดุนะครับ เป็น ได้ ของหลวงปู่มหาศิลา ตอนนี้กำลังเป็นที่ กระแสร้อนแรงมากเลยครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ ก็เดี๋ยว มาแกะดูกันเลยนะครับ ว่า จะได้อะไรมาวันนี้ ตอนนี้หลวงปู่มหาศิลานี่วัตถุมงคลของท่านนะครับ ร้อนแรงมาก นี่ก็ มาดูว่าเป็นอะไร ของหลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับ สวนสงแกแปะ นี่ มาดูครับ เป็นอะไรเอ่ย นี่เป็นรูปครับ รูปหลวงปู่นะครับ นี่แล้วก็ เป็น พระ อะไรเอ่ยอย่าดู ชมทีละอย่าง นี่ครับเป็นรูป ถ่ายเต็มองค์นะครับของ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์เลย ตอนนี้รูปนี้เป็นที่นิยมโด่งดังนะครับ เพราะว่า ดาราคุณปามี่ก็ได้ห้อย รูปถ่ายหลวงปู่ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตเลยที่กาฬสินธุ์เรียกว่าใส่เต็มคอเลย ก็เลยเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นปามี่ <laughs> ก็เลย แล้วก็ได้สายสิญจน์มาด้วยนะครับ นี่ สายสิญจน์หลวงปู่ ตอนนี้ก็ร้อนแรงครับ ทุกอย่างของหลวงปู่มหาศิลานี่ ร้อนแรงมากๆเลย มาดูชมความงาม เรียกว่า ออกมาเป็น รูป รุ่นแรกของท่านเลยนะครับ ที่ว่าเนี่ยทำแบบเหมือนของหลวงพ่อกวยเลย ที่ โด่งดังแล้วก็เคารพศรัทธา หลวงปู่มหาศิลานี่ นี่ครับ ความงามของรูป เป็นรูปถ่ายสีซีเปียนะครับ แต่งซีเปีย ก็มียันของหลวงปู่เองเลย เรียกว่านิยมเลยนะครับ รูปถ่ายเต็มองค์นี้ ราคาเล่นหาณตอนนี้ก็โอ้โห น่าจะอยู่หลักร้อยกลางๆนะครับ อีกหน่อยเก็บไว้ได้นานๆนะ ตอนนี้กำลังราคาขึ้นขยับขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปไม่แน่ครับ อาจจะเป็นรุ่นที่ตามหากันละหายาก จำนวนการจัดสร้างก็น่าจะอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ จะมี2แบบเต็มองค์แล้วก็ครึ่งองค์คือเต็มหน้าหลวงปู่เลย อย่างละ 1,500 บาท รวมทั้ง2บานทั้ง2รูปนี้ก็ 30,000 แต่ลูกศิษย์ลูกหาท่านเป็นแสนนะครับ แล้วก็มีทั้งในจีนต่างประเทศก็มี เรียกว่ากระจายนะครับ ไม่ใช่ว่าจะอยู่แค่ในไทยแค่นั้นนะครับ วัตถุมงคลของท่านนี่ไปต่างประเทศด้วย แล้วก็อันนี้มาดูว่าจะเป็นอะไร อันนี้เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จ โอ้อัดมาแน่นเลยอ๋อทาแพ็คไว้อย่างดีเลย ข้างหลังเขียนว่า ขุนพรหม จะบางขุนพรหมหรือเปล่านี่ เป็นนี่ครับ สมเด็จแหวกม่านของหลวงปู่มหาศิลา โอ้ มีผสมจีวรท่านมาด้วยนะครับ นี่ติดจีวร อันนี้ก็จะมีหมายเลขโค้ดนะครับ ส่วนรูปหลวงปู่ก็จะมีหมายเลข number นะครับ นี่อ๋อลืมดูไป หมายเลข number จะมีตรงนี้ครับนี่ ศิลานะครับ เลข โอ้739 7997นี่ ถ้าซื้องวดนี้ น่าจะโดนแน่นอนเลยเนี่ย หวยออก79น่าจะมาไวกว่านี้หน่อยนะ ถ้ามาไวกว่านี้ผมจัดแล้วนะครับเนี่ย739 7997 7337 3993ก็จะซื้อเงี้ยวัดพระธาตุหมื่นหิน แล้วก็มีจีวรของท่านด้วยนะครับ ที่นี่เหมือนของปามี่เลยก็จะมีเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนนี่ครับ โอ้ติดเส้นจีวรหลวงปู่เลย มวลสารนี่ครับ เป็นยันเดียวกันเลยนะครับ ยันเดียวกับนี่ครับ นี่จะเป็นยันดวงเดียวกันเลย ยันที่หลวงปู่ท่านให้นี่ไว้ เรียกว่าผสมจีวรก็ จะมี แหวกม่านนี่จะเป็นนี่ครับ พระพิมพ์แหวกม่านที่ระลึกงานแจกกฐินวัด เจริญศรัทธาราชนะครับจังหวัดสกลนครผู้มาศิลาสิริจันโทเมตตาจารจิต ปี 2565 มารวม2 ปี นะตอนนี้ก็ หากันนะครับเล่นหากัน อยู่ประมาณ600กว่าบาท 600-700 ประมาณนี้ ส่วนรูปนี่ก็นะ หลักร้อยกลางๆ400 500โอเคครับก็ขอรีวิวจบแค่นี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรมาก็ อันนี้เลยใครสนใจทักได้นะครับ นี่ ถ้าใครสนใจรับมาเลย2 บาทรวมนี่ครับ นี่อย่าง500 500ก็บวกค่าจัดส่ง50 บาทยกคู่ก็ 1,050 บาท ทักมาได้นะครับคนแรกก็มีสิทธิ์ได้ก่อนนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ